สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดวิวคลิปวิดีโอของ Instagram นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกนะผมเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนได้เลยนะเพื่อจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างให้เพื่อนสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้ามากรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะผมเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะ หรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสี เขียวๆด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะผมก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่ออยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะผมเลือกในส่วนของ Instagram ได้เลยเลื่อนลงมาเพื่อนจะเจอหมวดหมู่คลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยทีเดียวนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ Instagram เพิ่มยอดวิววิดีโอ Reels TV ตรงนี้ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยอ่านคำอธิบายกันด้วยนะอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมีส่วนของลิงก์ได้เลยเอาไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากจะเพิ่มยอดวิวกันได้เลยนะผมเป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่40 วิวนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ แล้วก็กด copy ลิงก์ด้านบนตรงนี้มาได้เลยนะผม แล้วก็ผมก็วางลิงก์เลยนะครับ ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก1,000 วิวแล้วกันนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะตอนนี้ยอดวิวของเรากำลังเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยละกันนะผมในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้นะผมเป็นวันที่เราเลขรหัสออเดอร์ก็บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆก็จะบอกอยู่ตรงนี้เลยนะผมด้านขวาสุดตรงนี้เป็นสถานะผมรอดำเนินการนะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะผมอันนี้ส่วนของเมนูบริการนะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์แนะนำให้กับเรานะเมื่อสนใจบริการไหนสามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะอันในส่วนของเมนูเติมเงินนะจะมี2ช่องทางการเติมให้เพื่อนเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code หรือว่า True Money Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR code แล้วกันนะมันก็ใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะแล้วก็กดจ่ายได้เลยนะ ขึ้น QR code อย่างเงี้ยเข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินหนอนเพื่อจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะ อันนี้ส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เราไปแชร์คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะถึง 5% กันเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษให้เราอีกหนึ่งช่องทางเลยนะผม อันนี้ส่วนของเมนูรับของขวัญนะผมหากเพื่อนๆ อยากจะได้ยอดวิว TikTok ฟรีๆนะผมก็สามารถมาเลือกรับกันที่เมนูนี้ได้เลยแล้วก็วางลิงก์นะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะท่านสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปนะหรือจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยหรือจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้คลิกเข้าไปก็จะเป็น QR code ให้เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ผมคิดว่าในส่วนของยอดวิวของเรานะผมน่าจะเพิ่มขึ้นมาแล้วต้องไปเช็คดูก่อนนะครับตอนนี้ 40 คนนะเดี๋ยวลองกด refresh ดูสักหนึ่งทีนะ ยังไม่เพิ่มนะยังรออีกสักพักหนึ่งนะผมพอเว็บไซต์เขา run ตามคิวให้กับเรานะผมเพื่อนก็ไม่ต้องตกใจไปนะผมแต่ว่ามันเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะเดี๋ยวจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดวิวของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดวิวของผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มมาถึง 1,049 วิวเลยนะผมกับแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะครับยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะผมเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวตามอะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ